ติดตามได้ที่ช่องฟิสิกส์ไทบ้านนะครับ ตามได้ที่ช่องฟิสิกส์ไทบ้าน
เนี่ยบอกแล้วให้กินข้าวเช้ามายังไงล่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการแข่งในครั้งที่สองระหว่างสีเขียวและสีแดง
ไปไป อย่าแพ้อย่าแพ้เอ้ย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 โก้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 เอาหน่อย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 เฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ย มาอีกมาอีกมาอีกเฮ้ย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 เฮ้ ยิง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  เอ้ยเอ้ยยิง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  ยิง ยิงเอ้ย โอ้ เอาไปไปอันไปยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ ฮึบ ฮึบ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  ฮึบดึงดึง ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้กันยื้อไว้กันยื้อไว้กัน ยื้อไว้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 ยื้อมายื้อมายื้อมายื้ออันอันอย่าอันอันอย่าเริ่มเริ่มยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ไว้ อย่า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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย เย้ โอ้สุดยอด เอ้ย น้อยแต่นอนตะแกงน้ำเมื่อแรงฝันหวานจะมีชายใดไปที่ต้องการจะมีชายใดไปที่ต้องการไม้ปองเหล่านั้นแม้ต้องการจะก็ จำนากำแรงมาเงาไว้ เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสาน นั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูแน่เด้อไอเด้อจงปานีน้องแน่จักหน่อยหากน้องบ่อยๆพอน้องได้พลอยดีใจ
ฟังเสียงนกหวีดนะคะเริ่ม เอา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  สีเขียวสู้สู้ สีเขียวลูกแม่สู้ตายลูกสู้ตาย ไปเลย
สีเขียวอย่าขวางเก้าอี้เพื่อนนะคะ เอาสีแดงว่าไงสีแดงลูกนี้มาเลย
เริ่มครบทุกคนแล้วต้องคาดกันนะใครคาดก่อนชนะ
ใช่
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้แล้ว
โด โดถอยมา สีแดง สีแดง สีเขียว สีเขียว สีส้ม แดงเขียวส้ม
ยกมือให้นักกีฬาหน่อย
ไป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  ไปไป
ไม่ต้องหันไปมองเพื่อนนะลูก เร็ว
ผู้เสิร์ฟนะคะครูอัตชัย บอกแล้วว่าไม่ได้เล่น